สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะ นำพระที่ผม ได้ขึ้นคอนะครับได้บูชาเป็นประจำ ครับ เอามาให้เพื่อนๆสมาชิก ทุกคนนะครับได้ได้ชมกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระ สมเด็จนางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับองค์ดำในตำนานเลยนะครับ เรียกได้ว่า สวย ที่สุดองค์หนึ่งนะครับในวงการนะนะครับ มูลค่าก็ ถ้าอยู่ในมือใหญ่นะครับก็จะ ว่ากันที่หลัก หลักล้านเลยกันกันเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยว แกะให้ชมเลยนะครับ <coughs> พิมพ์ สำหรับ สมเด็จพระนางพญานะครับก็จะมีอยู่ประมาณหกพิมพ์นะครับ ก็จะมีพิมพ์ใหญ่ที่เป็นเขาโค้งนะครับนิยมสุด นะครับ พิมพ์เขาตรงพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีพิมพ์ พิมพ์เล็กก็จะมีพิมพ์สังฆาฏิมีพิมพ์เทวดานะครับ มีพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนะ ก็จะแบ่งย่อย ไปได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ชมกันเลยชัดๆเลยนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานความรู้ เรื่องการดู ในการพิจารณา พระเก่านะครับพระโบราณนะ ก็วันนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีนะครับที่จะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษา นะครับก็วันนี้ก็ยินดีนะครับที่ ได้ แบ่งปันแหละนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับ นี่อันนี้ เอาเจ้าของเดิมนะครับแกะออกจากกรอบเก่านะครับ ก็หยอดเทียนนะครับจะมีคราบเทียนยังติดอยู่องค์พระนะครับ นะเนื้อหาขององค์พระเขาจะเป็น ประมาณนี้นะครับมีเม็ดแร่ นะครับเม็ดกรวดนะ นางพญาต้องมีเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับ <coughs> หลักในการพิจารณานะครับก็จะมีพิมพ์นะครับเป็นบล็อกของเขาอยู่นะครับ นะแต่ละพิมพ์นะ ก็จะ สำหรับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับ นี่เกตนะครับก็จะ เหมือนบัวตูมนะครับนี่ สั้นๆนะนะครับ ก็จะมีหลุมยุบๆตรงหน้าผากเห็นไหมครับ นะแล้วก็หู หูข้างซ้ายของพระนะครับก็จะ นี่นะแตกออกด้านข้างด้วยนะครับ นะแล้วก็ ยาวลงมาแล้วก็ แตกข้างล่างอีกนะครับนะ นะก็จะ แตกข้างล่างเป็นสองเส้นนะครับนี่แล้วก็มา มามาเชื่อมกับ ตัว ของจีวรนะ เชื่อมจีวรด้านในนะครับแล้วก็ จีวรด้านในก็คอดเข้าไปข้างในรักแร้นะครับ นะอีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นสังฆตินะครับที่พาดลงมาตรงกลางนะครับนะ ตรงกลางหน้าท้องนะ ครับ นี่นะ ลักษณะพิมพ์ทรงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ เนื้อพระนะครับเขาจะเป็นลักษณะของ เป็นดินนะนะดินดินเผาดินเผาที่มีเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับ เป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับนะ จะมาชี้ตำหนิแบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับก็ ก็ก็เขาจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมครับ คราบดำๆอยู่ตามซอกนะครับ นะเป็นลักษณะของ ลงรักเก่านะครับ นะ บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าตามซอกเนี่ยนะครับเราจะเห็นถึงความเก่าแล้วก็เป็นเส้นๆนะครับนะ ทางองค์พระทำตามซอกเลยนะครับ จะมีความเป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมครับ นะ สำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ เขาเรียกว่า ลักษณะของนางพญานะครับจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เขาจะออกเป็น ยาวๆกว่านี้นะใหญ่กว่านี้นะนะเดี๋ยวให้ชมกันนะนี่นะ พิมพ์ใหญ่นะนี่เขาตรงนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ยาวๆกว่านะ เป็นสามเหลี่ยมขนาดเขาเรียก เหมือนยาวๆขึ้นไปนะนะครับองค์ใหญ่กว่า นะถ้าเป็น พิมพ์เล็กนะครับก็จะมีขนาด เล็กลงนะครับนะ สำหรับ สังคติเทวดาอกนูนเล็กเงี้ยนะก็ ขนาดเท่าๆกันนี่แหละนะครับนะ นี่นะครับ ก็ ลักษณะการนั่งนะครับนั่งปางมารวิชัยนะ นะครับก็ แขนด้านหนึ่งก็จะ ไว้บนหน้าตักนะครับ แขนด้านหนึ่งก็ปล่อยมานะครับจับที่หัวเข่านะ นี่นะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะ นี่นะครับ ครับ สำหรับด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้าง จะเป็นการ ลักษณะการตัด ใช้ตอกตัดนะครับตอกไม้ไผ่นะ ไผ่ตอกโบราณนะครับที่เขาบันทึกไว้ก็ เพื่อตอกตรึงมนต์มนต์คาถาไว้ที่องค์พระนะครับ นี่นะ รอยครูดนะครับเม็ดแร่นะครับ บางบางบาง รอยขุดใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นรอยตอกตัดบางทีอาจจะเป็นเม็ดแร่นะครับที่ ตัดโดนนะครับแล้วก็ครูดลงไปออกไปหลุดลงไปนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะตัดไม่สุดนะครับ ตัดไม่สุดแล้วก็ดึงดึงดึงตอกออกก่อนนะครับ แล้วก็ฉีกองค์พระออกไปเลยนะครับนะ ฉีกฉีกเนื้อเนื้อที่ตัดออกไปนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อปิ้นๆนะครับนะ นะดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ นี่ด้านก้นนะครับก็จะเช่นเดียวกันนะครับ เฉือนนะครับเฉือน เหมือนเฉือน สังเกตดูนะครับนางพญาเขาขอบตัดเขาจะเฉือน เหมือนเฉือนหมูนะครับเฉือน นะเฉือนลง นะครับเพื่อเพื่อให้ให้ตัดได้ขาดง่ายขึ้นนะครับ นะ นี่นะครับรอยเฉือนนะครับ จะเป็นรอยแบบ เฉือนลงนะนะครับนี่ นี่ครับ เป็นคราบขาวๆนะครับนี่ นี่ครับ ไข พระเก่าพระโบราณนะครับเขาจะมัก ที่จะขึ้น คราบไขแบบนี้นะครับนะ ไขขาวๆนะครับ นะครับเป็นเป็นลักษณะของ ไขนะครับที่ที่ขึ้นตามอายุที่ องค์พระหลายร้อยปีนะ ว่ากันว่าสร้างโดย พระมเหสีวิสุทธิกษัตริย์นะครับนะก็สมัย กรุงศรีอยุธยานะครับพศประมาณ สองพันเก้าสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อย นะครับสี่ร้อยกว่าปีแล้วนะ นะครับก็ก็ก็จะขึ้นไขสีขาวๆนะครับ นะเป็นธรรมชาติเลยนะครับกับ พระเก่าพระโบราณนะครับเขาจะมีลักษณะเป็น พิจารณาได้ง่ายนะครับนะ พระที่ทำขึ้นมาใหม่ก็จะจะไม่มีลักษณะแบบนี้นะ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับเนี่ย อันนี้คือเทียนนะครับเทียนที่ เจ้าของเดิมเขาอัดใส่กรอบนะครับ ก็เขาแกะออกมานะครับก็ติดไว้ ดูคลาสสิกดีนะครับนะไม่อยากล้างออกนะ ล้างออกก็ความ เดิมๆเขาจะหายไปนะก็ รักษาสภาพนี้ไว้นะครับ ให้ได้ชมกันนะ นี่ก็จะมีลาดำขึ้นแหละนะครับ นะ ครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ เพราะว่า พระโบราณเนี่ยนะ นับวันยิ่งหายากนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็มูลค่าสูงนะครับ สำหรับคนที่มี สำหรับคนที่มี บุญบารมีนะครับ ก็ได้เก็บได้ครอบครัวครองนะครับ ได้มีวาสนาได้ได้ครอบครองนะ การที่จะเก็บพระเก่าพระโบราณนะก็ หนึ่งก็ต้องดูพระเป็นนะดูดูพระเป็นนะครับ ตา ตาถึงนะตาถึง สองก็คือเงินนะครับ เงินถึง นะครับ นะ ถ้า ถ้าขาดตัวนี้ไปก็ไม่ได้นะครับ อันที่สามคือต้องมี ต้องมีบารมีถึงท่านนะครับนะพระเลือกคนนะ นะครับ พระเลือกคน พระเลือกเจ้าของนะ นะครับ ก็ นะสำหรับ คนที่ กำลังศึกษาอยู่นะครับ ก็ ค่อยๆศึกษาไปนะครับ เพราะว่า ต้องใช้เวลานะครับ ในการ เก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์นะครับ ก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ กว่าจะ ดูเป็นแล้วก็ ไม่ยากหรอกนะครับนะ ในการดูพระเก่าพระโบราณนะ อันนี้ก็จะเป็นพระนางพญานะพิมพ์สังฆาฏิ พิมพ์นิยมสุดของพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์นี้ก็จะ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่ผม ได้ ห้อยใช้อยู่เป็นประจำนะครับสำหรับพุทธคุณนะก็มีความเชื่อว่าเป็น มีความเมตตามหานิยมนะครับ เมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูจากเจตนาในการสร้างพระนะครับ ก็สร้างเพื่อ แจกจ่ายให้ไพร่พลทหารนะครับ ในการออกรบ ข้าศึกใน ยามสงครามนะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ นะครับ ก็ สร้างโดยพระมหากษัตริย์นะนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มี มนต์ขลังนะครับ แล้วก็มีความพิธีศิลป์ที่งดงามนะ นะจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเลยนะครับ ในนี้นะก็ อ่ะสำหรับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะยาวไปนะนะครับ ก็ขอ จบคลิปลง เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยว มาชมว่าเราจะได้ เอาพระองค์ไหนมา ให้ชมอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ